เทพเจ้า Thor ตัว bug แห่งเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งเก้า พลัง สามสิบ ล้าน มีตัวละครอะไรบ้าง อัพอะไรบ้าง คลิปนี้เปิด ไอ ดี เทพเจ้า Thor กัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้ก็ลงหลายคลิปหน่อยนะครับทุกคนนะก็ดูกันให้จุกๆไปเลยนะครับทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งเก้าใน ไอ ดี ของเทพเจ้า Thor หรือโอดินของเรานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันเนี้ย เทพเจ้า Thor ของเราเนี่ยพลังอยู่ที่สามสิบล้านหกแสนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเปิดใน ไอ ดี ของเทพเจ้า Thor กันนะว่าอัพตัวละครอะไรบ้างใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับทุกคนนะฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นผมพาไปดูนี่ก่อนเลยแล้วกัน เออเป็นกิจกรรมอวยพรของทัตสึมากินะครับผมเมื่อวานนะครับผมก็ใช้คำอวยพรประมาณนี้นะนี่เมื่อวานก็คือตรงนี้ครับผมวันที่ยี่สิบแปด โอเคส่วนวันที่ยี่สิบเก้าก็คืออันนี้นะครับทุกคนนะก็สามารถไปพิมพ์ตามกันได้เลยนะครับผมนะใครไม่ทันก็สามารถแคปกันได้นะนี่อ่ะแคปกันเลยครับผมตรงนี้โอเคมาผมพาไปเปิดจากซ้ายไปขวาก่อนเลยแล้วกันครับทุกคนซ้ายไปขวามาดูกันเลย มาดูกันที่เฮาส์ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ figure กลุ่มที่สิบเจ็ดนะครับผมนะเดี๋ยวก็ดูประมาณนี้อัพกันประมาณนี้ผมนะดูไม่ทันสามารถกด pause หยุดได้นะครับผมนี่ดูกันไปโอ้โหตึงๆดูกันไปนะครับผมตรงนี้โอเคกลุ่มที่หกกลุ่มที่เจ็ด โอเคกลุ่มที่สาม สี่โอเคประมาณนี้ครับทุกคนต่อไปที่ห้องวิจัยนะครับผม ห้องวิจัยตอนนี้ก็เป็นคอบอมเลเวลห้า แล้วก็จีนอตจีนอตเลเวลสามผมแล้วก็เป็นเกเรเลเวลหนึ่งแล้วก็เด็กเลเวลหนึ่งแล้วก็เกโรเลเวลสามผมแล้วก็ทารุเลเวลศูนย์นะสำหรับคอของคุณทอนะผมนะส่วนการอัพฝึกฝนก็ตรงนี้ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกโรงแล้วนะครับทุกคนนะที่มันสามารถอัพขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะซึ่งสองโรงนี้มันเป็นโรงเปอร์เซ็นต์นะผมเราไม่ได้อัพนะครับผมเพราะว่ามันพลังขึ้นน้อยมากครับผมสำหรับตรงนี้นะมาไฮไลท์หลักของเราคือตัวละครทุกคนตอนนี้ก็นำทัพมาด้วยแฟลชประกายแสง passive พิเศษขั้นสองนะครับทุกคนพลังที่แปดล้านนะเป็นห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วงนะครับทุกคน ไอเทมเฉพาะสามดาวแต่เฉพาะสี่ดาวนะครับทุกคนส่วนของใส่เป็นเซตพลังไฟโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนแล้วก็มีเซตไซบอร์กแล้วก็เซตนินจานะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมส่วนการ buff ก็เป็นโบนัส speed แล้วก็โบนัสต่อสู้ครับผมพลังโจมตีตรงนี้เป็นเพิ่ม damage โบนัส พลังโจมตีสามแถวนะครับทุกคน โอเค ต่อไปเป็น ยุง passive พิเศษขั้นสองครับผมนะ เป็นห้าดาวเหลืองกับสามดาวม่วงนะครับทุกคนส่วนอันนี้เฉพาะสามดาวแต่เฉพาะสี่ดาวนะครับผม แล้วก็ของใส่เป็นเทสไซบอกเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็มีโจมตีเปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วก็เป็นโจมตีความเร็ว โจมตีป้องกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นการประมาณนี้ ยังไม่ค่อยสวยมากนะครับทุกคน โอเค ต่อไปเป็น จี โฟร์ Plus หนึ่ง นะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็น จี โฟร์ Plus หนึ่ง นะ ก็ยังไม่ได้ไอเทมเฉพาะนะ แต่ก็จะได้จากกิจกรรมที่ จี เอ็ม เอาเข้ามาให้นะครับทุกคนนะ ตรงนี้ก็เป็นโจมตีล้วนๆครับทุกคนนะสำหรับใส่การเซตนะ ตรงนี้นะ ส่วนการว่าประมาณนี้ นี่โจมตีครับผมยังไม่โจมตีนะสำหรับเจ้า จี โฟร์ นะครับทุกคน เป็นสี่ดาวเหลืองสองดาวม่วง แล้วก็ตัวต่อไปเป็น เจ้าโกคัสึ passive พิเศษขั้นสองนะครับทุกคนก็อัพไปเลยแน่นๆ ก็ยังไม่อัพไอเทมเฉพาะนะครับทุกคนนะเป็นไอเทมเฉพาะสองดาว แต่เฉพาะสามดาว ส่วนของก็เป็นเซต เอช พี ล้วนๆนะครับทุกคนไหมเป็น เอช พี อัตรา critical เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะสวยๆครับทุกคนตรงนี้ กระเป๋าก็เป็นโบนัส เอช พี เอ้ยไม่ใช่โบนัส เอช พี เป็น เอช พี ครับผม แล้วก็อัตราต้านทาน ตรงนี้ตรงนี้เป็นป้องกันนะ ไม่ค่อยสวยมากนะครับทุกคน ส่วนตัวต่อไปคือเจ้าโซนิกครับผม ตัว buff ความไวใน meta นี้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็เป็น passive พิเศษขั้นหนึ่งครับผมไม่ใช่เฉพาะก็จัดไปเลยสามดาว และตรงนี้ก็เป็นของโจมตีความไว เอช พี ความไว ป้องกันความไวนะครับ ทุกคนค้าๆกันไป ส่วนการ buff ก็ยังไม่ได้อัพนะครับผมตรงนี้ ขออัพทีหนึ่งเผื่อได้โบนัส speed ฟึบทีนึง ฟึบโอ้โหป้องกัน ป้องกัน แม่งป้องกันได้ไง โอ้โหป้องกัน ขออีกทีได้ปะขออีกที ขออีกที ขอโบนัส speed สักนิดนึงวันนี้เราเป็นอะไรกับป้องกันยังไม่รู้ โอ้โห พลังโจมตี พลังโจมตีไม่เอา พลังโจมตีไม่เอา ไม่เอา ขอไม่เอาป้องกัน โอ้โหแม่งป้องกันล้วนขอรีเลยนะครับทุกคน หนึ่งที หนึ่งที โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่แล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ไปไปไม่เอาแล้วครับทุกคน ไม่รีแล้ว ไม่สนรีกาบับนะครับทุกคน ตัวต่อไปเป็น G Not นะครับผมก็เป็น passive พิเศษขั้นหนึ่งครับผมเป็นสามดาวเหลืองสองดาวม่วงนะ ก็ไอเทมเฉพาะจับเลยสองดาวแต่เฉพาะสองดาวนะครับทุกคน ของก็ยังไม่ได้อัพเลยเลยครับทุกคนใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมตรงนี้โจมตีแต่ critical แล้วก็ความไวนะครับทุกคนสำหรับเจ้า G Not นะแล้วก็มีเป็นอะตอมิกด้วยครับผมที่ได้จากวงล้อมานะ คือตัวนี้เอามาผ่านหอนะครับทุกคนก็คือปั้นนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือใช้เป็นคอเกริกันซุปนะครับผมนะ แล้วก็มีอาชูราคาบุโตะที่เอาไว้ในทีมของผม แล้วก็เป็นฟินิกแมน เอส เอส อาร์ บวกเออแล้วก็เป็นโกเกซึโอ้โหร่างสองแฟตร่างสองเอามาเพื่อปลดล็อกพลังนะครับ ทุกคนตรงนี้โอ้โหตัวละครก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะ ในดีของคุณ Thor นะ มาดูที่ rune กันหน่อยแล้วกันทุกคนตอนนี้ก็เป็นเกาะอมตะเลเวลสามนะครับทุกคนนะส่วนตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเลเวลอะไรนะน่าจะเลเวลสองหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้เป็นคอมแฟกเลเวลหนึ่งนะครับทุกคนนะแล้วก็หัวใจนั้นเลเวลหนึ่งคือปลดพลังหมดแล้วนะครับผมสำหรับคุณ Thor นะแล้วก็เป็นดาบทะลวงเลเวลหนึ่งวายุฟื้นชีพเลเวลหนึ่งตอนนี้เหลือแค่แรงบิดนะครับทุกคนแต่แรงบิดเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะก็เลยยังไม่ต้องรีบปลดก็ได้นะครับทุกคนค่อยๆทำกันไปนะ ต่อไปไปดูที่กลยุทธ์ครับผมก็ใส่เป็นไล่ ulti นะครับทุกคนตรงนี้นะส่วนอันนี้เป็นกลยุทธ์ดาบทะลวงนะใส่ฝั่งฮีโร่นะครับผม คือถ้าผมเปลี่ยนกลยุทธ์เนี่ยพลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทุกคนน่าจะสามสิบสองล้านได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ปีศาจผมใส่ประมาณนี้นะเอาพลังครับผมอาวุธก็ไม่ได้ใส่เอาพลังนะครับทุกคนถ้าใส่พลังก็น่าจะประมาณสามสิบสองล้านถึงสามสิบสามล้านนะไอ้นี่คุณ Thor นะโอเคต่อสู้ไปประมาณนี้ครับผมแล้วก็เทคนิคประมาณนี้ครับผมแล้วก็พลังก็ใส่ประมาณนี้นะครับผม โอเค สวยๆสวยๆของดองหน่อยแล้วกันตอนนี้ก็มีแบงค์เหลือสามนะครับผม แบงค์เหลือสามถือว่าของดองปะ เอออันนี้เปิดไปแล้วกันฟึบ มี มี drop มีโอกาส drop เป็นชิ้นส่วนเศษแดงนะทุกคนคือคือเอามาจากตรงนี้นะ การลงดันให้ครบถึงกล่องสุดท้ายนะครับผมนะนี่นี่กล่องสุดท้ายเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมแต่คือตอนนี้ผมอยากให้ จี เอ็ม แม่งเอา เอาโหมดนี้เข้ามาเหมือนเดิมทุกคนไอ้ที่มันกด auto ได้คือตอนนี้มันกดมือมันลำบากจริงๆมันลำบากมากลำบากแบบลำบากจัดแต่ทุกคน โอเคมาดูของดองของดองต่อของดอง ประมาณนี้ครับทุกคนนะตั๋วดำมีไหมหรือสี่สิบห้าใบ เดี๋ยวค่อยยัดตั๋วดำเพิ่มนะครับทุกคนนะน่าจะเอาเป็นจักรพรรดิ part สองนะแล้วก็ตรงนี้ผมเลือกได้เลย ไม่รู้จะเอาอะไรเหมือนกันนะน่าจะเอากลยุทธ์มาทำคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมหรือจะเอาอันนี้มาเปิดเด็กหรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะเอออาจจะมาเปิดเป็นคอจักรพรรดิเด็กนะ ให้ได้ดูแบบเบิ่มๆกันโอ้โหเดือดๆทุกคนของดองนะ ดูลูกกงลูกแก้วนี่ครับผมหินพัฒนาหินพัฒนาก็พอมีอยู่บ้างครับทุกคนตรงนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ของดอง ก็นิดๆหน่อยๆครับผมนะของดองนะเป็นคุณทองก็เขาสายดองนะครับผมนะโอ้โหดาวม่วงสิบหกอัน ดาวม่วงสิบหกอันโอ้โหอัพเลยแล้วกัน ดาวม่วงสิบหกอันก็อัพไปเลยหนึ่ง ฟึบ เพิ่มพลังไปอีกเท่าไหร่เปิดโอ้โหไม่พอไม่พอเปิดได้ปะ เลดอัพเนี่ยเปิดเลย เปิดเลยฟึบโอเคโอเคได้สองอันพอดี ฟึบอัพไปให้แฟด อัพไปโอ้พลังเพิ่มอีกแสนสามทุกคนตรงนี้เป็นสามดาวม่วงโอ้โหตึงตึง ตึงจัดจัดตรงนี้นะครับผมก็พลังตอนนี้ก็เกือบสามสิบเอ็ดล้านแล้วครับผมนะ คือแค่อัพดาวม่วงอัพดาวม่วงก็ ก็จะสามสิบสองล้านแล้วนะ คือตึงมากครับผมตรงนี้นะ ก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปหวด กับข้ามเซิร์ฟแล้วกันนะครับผมตรงนี้ตอนนี้คุณทอก็อยู่ที่หนึ่งนะ ก็ในเซิร์ฟเราก็มีพวกหกสองศูนย์ด้วยนะครับผม ก็มีคุณสายหย่อมาตีเราบ้างนะครับผมทัดกันไป เอาเจอใครเดียเอาเจอกับหกสองศูนย์ไหมโอ้โหคุณเสือหน้าแบลเขาไม่ใส่ทีมเต็มนะครับผมตรงนี้ กระสอบทรายก็โอ้โหไม่ใส่ทีมเต็มนะเอาเราใส่ทีมแบบเขาแล้วกัน เราขอใส่ทีมแบบเขาแล้วกันนะครับทุกคน เขาใส่ยังไงบ้างวะเขาใส่โกเกสึใช่ไหม อ่ะเราขอใส่แบบเขาบ้างแล้วกันนะ กับคุณเสือเอ้ยกับคุณ คุณคนนี้นะเราขอใส่แบบเขาบ้างเออมาวัดกันไปเลย เอาไงเดียเอาเป็นนี่แล้วกัน เอาเป็นคอเด็กแล้วกันทุกคน นี่แล้วก็เอา tank top นี่มิวสกาดมาแทนเลย มาแล้วขอใส่แบบเขาบ้างครับผม ไป เจอกับคุณกระสอบทรายครับผม วัดกันไปเลย แล้วแฟลชประกายแสงคุณกระสอบทรายได้เปิดก่อนนะผมช็อตนี้ ยังไง แต่แฟลชประกายแสงเราได้ซัดไปก่อนจากการไล่ ulti หกสิบแปดล้าน damage แล้วแฟลชประกายแสงเขาปาดหน้าเคกมาต่อโอ้โหสิบห้าล้าน damage และภูริของเรา สภาพภูริจากพระเด็กลูแขนกลอลมาน มาต่อมาต่อ stun ไปหนึ่งตัวแล้วก็แฟลชประกายแสงปาดหน้าเคกไปผมยังไงแฟลชประกายแสงก็ปาดหน้าเคกคืนมาเหมือนกันนะผม รับแรงกระแทกกันอยู่ครับผมระเบิดเพี้ยงไปแล้วโซนิกเราบล็อกลูกไฟ ช็อตนี้ไม่ต้องเล่นแล้วแฟลชประกายแสงก็ปาดหน้าเคกใส่เรามาต่อ ยังไง แล้วก็โอ้โหบาทาได้เงาจากโกเคเซียมาช็อตนี้แล้วก็แฟลชประกายแสงก็ยัดมาต่อบึ๊บมาโอ้โห ยังไงครับผมแล้วแฟลชประกายแสงเรายัดซัดต่อไปที่แถวหลังครับผมติดไม่ย่อท้อกันทั้งตี้นะ ตรงนี้แฟลชประกายแสงของเขาซัดขึ้นมาเหมือนกันโอ้โหเราก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันครับผม แต่แฟลชประกายแสงเรายังไม่ร่วงนะโซนิกบล็อกลูกไฟมาวุฒิเฉพาะสามดาวเหมือนกันนะผม ถือว่าเอาเรื่องจะจัดแล้วแฟลชประกายแสงเราปาดไป ตอนนี้ไม่มีใครมีลูกไฟใช้กันแล้วนะครับผม เตะกันไปโกเกสึตีธรรมดาแล้วก็โดนไล่ปาดจากแฟลชประกายแสงของเรานะครับผมยี่สิบเจ็ดล้าน damage ยังไงตีธรรมดาจากโจซีกระโดดปาดคืนไปจะติดโล่ครับผมช็อตนี้ไม่เข้าเลยสิบแปด damage ยังไงระเบิดเพี้ยนไปจากพระเอกตีธรรมดามาโดนไฟเขาไล่สวนหรือเปล่ายังไม่ไล่ครับผมสนามรูนเราต่อโอ้โห สนามรูนเราแรงจัดทุกคนเห็นปะเออ แรงจัดแต่ไฟประกายแสงเรายัดต่อไม่รอแล้วนะครับผมใส่ที่ ฝั่งคนกระสอบทรายเรียบร้อยผม ก็จบที่ turn ที่สองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเอาอีกสักคนได้ปะอีกสักคนได้ปะหกสองศูนย์นะคนนี้แล้วกันนะ มาเอาคนคนนี้นะเราทีมเดิมเลย เราทีมเดิมเลยครับทุกคนเพราะว่าโกกสึมันโกงผมบอกเลยโกกสึกับโซนิกมันโกงนะ มีทั้งลูกไฟให้ใช้แล้วก็มีทั้งโล่อมตะให้ใช้นะเออคือไม่ต้องใส่คอเลยนะตอนนี้ แล้วเขาปาดคืนมาเหมือนกันนะผมนะโอ้โหยังไงยังไง แล้วจากเขาปาดคืนมาเหมือนกันโอ้โหจากคุณคาเซนะ ของฝั่งหกสองศูนย์แต่เราขอยัดคืนไปเหมือนกันนะผมบึ้มไหม เจ็ดล้าน damage ครับผมแต่เขามียุงรับแรงกระแทกนะช็อตนี้ ไฟประกายแสงเขาปาดไม่หยุดไม่หย่อน Hellfire Flame เขายัดหน้ามาตรงนี้โอ้โหเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มไอเผาไหม้นะ Hellfire Flame ถือว่าดีมากนะครับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ ในวงล้อผมมองว่า Hellfire Flame ดีสุดแล้วนะ ใครจะจัดหรือมีงบเหลือก็จัด Hellfire Flame ได้นะครับผมนะแต่ที่คุณ Thor เขาจะ Atomic เนี่ยเพราะว่าเขาจะมาผ่านหอนะเออเอามาผ่านหอให้มันง่ายกว่านี้นะครับผม เพราะว่าตอนเนี้ยคุณ Thor ไม่อยากรอเด็กไงตอนนี้รอจากพันธเด็กก็ได้นะแต่คุณ Thor รีบ แล้วจังหวะนี้ซัดไปผมโอ้โหไฟประกายแสงเขาซัดมาสิบเอ็ดล้าน damage ชุบชีวิตจากทางฟินิกแมนเข้ามาแล้วไฟประกายแสงเรายัดหน้าต่อโอ้โหเรียบร้อยไหมติดโรคกันไปผมสำหรับฝั่งของคุณคาเซนะอือยังไงยังไงระเบิดไม่ย่อท้อโอ้โหตีธรรมดามาไม่มีลูกไฟใช้ไฟประกายแสงเรายัดที่ยุงต่อเลยผมนะชุบชีวิตมาก็ไม่มีผลบอมมาชุบชีวิตขึ้นมาไหม ยังไงป่าต่อบึ๊บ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 เรียบร้อยครับทุกคน one turn kill โอ้โห คือถ้าคุณคาเซ่เขามีเจ้าโกกสึนะผมบอกเลยว่ามันกว่านี้นะ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับทุกคนนะ กับการ รีวิวดีของคุณ Thor นะครับทุกคนนะแล้วก็กับการที่ผมเอาคำอวยพรที่ทุกคนได้ดูนะก็อย่าลืมไปกรอกกันนะครับทุกคนมันได้ของรางวัลด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe นะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเด็กเข้ามาในดีของคุณ Thor เนี่ยผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะว่าพลังเราจะไปถึงสี่สิบล้านหรือเปล่านะสำหรับเจ้าจากพระเด็กเข้ามานะครับทุกคนนะประมาณนี้ครับทุกคนนะผมขอทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ